สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้มาเจอกับผม จักรินรถมือสองนะครับ อ่าผมได้มาใหม่นะครับคันนี้เป็นรถปี ห้าห้า นะครับผม หนึ่งจุดหก อี นะครับเป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายเหมือนเดิมเนี่ยผม จะพาพี่น้องชมนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่า นี่นะครับผม คันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะครับ ก็คันนี้เครื่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงล่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแอร์ไม่เย็นเดี๋ยวผมไปทำให้นะครับคันนี้ อ่า ได้มาวันนี้นะครับผมหมาดๆเลยนะครับผมก็ฝากไปด้วย กับพี่น้องที่ต้องการรถมือสองคันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผมก็สีมี อ่ารอยขีดข่วนตามอายุการใช้งานนะครับผมก็ไม่ได้เก็บงานให้นะฮะอันนี้ผมขายสภาพนี้เลยนะครับ อ่าเผื่อทำไปนะครับก็ มันจะราคาจะขึ้นไปอีกนะครับผมก็ ทดลองมาแล้วคือเกียร์นี้นิ่มมากเลยนะครับผมเกียร์นี้เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับเกียร์นิ่มมากคันนี้นะครับเกียร์นิ่มมาก ให้เกียร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เครื่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับคันนี้ช่วงล่างก็เหมือนกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางใหม่ ยางคือยางดีสี่เส้นประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าเขาเปลี่ยนมาหลายปีแล้วแหละแต่ว่ามันยังใหม่เลยยางนะครับผมเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ อ่ะพาพี่น้องชมเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับปีห้าห้านะครับผมรุ่นตัว E เครื่องพันหกนะครับผม ก็ เป็นรถสีขาวนะครับตัวถังรถก็สีขาวนะครับผม ก็ฝากพี่น้องในทุกท่านนะครับที่ต้องการรถใช้นะครับราคาไม่แรง ก็ เหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องมัดจำเราก็ส่งนะครับ นี่นะครับหกหมื่นเก้าพันนะครับ คันนี้แอร์ไม่ฉ่ำเท่าไหร่นะครับผมแอร์ไม่เย็นไว้ง่ายผมอ่าว่าง่ายๆนะครับแอร์คือไม่เย็นผมจะทำให้นะครับผม อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องชมก่อนนะครับผม สองพันสิบสองนะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมหกหมื่นเก้าพันนะครับ ภายในประมาณนี้นะครับผมเป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับย้ำตอนนี้ปลดเป็นรถบ้านแล้ว นะครับผมหากพี่น้องท่านใดเครื่องเสียงดังดีนะครับคันนี้ คอนโซลดูสวยนะครับผมคอนโซลคอนโซลสวยคันนี้คอนโซลสวยเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี อ่าเห็นช่างหลุนบอกว่าเกียร์นิ่มมากเลยเหมือนรถป้ายแดงเลยเหมือนช่างหลุนว่านะครับ ก็เกียร์นิ่มจริงๆนะครับผมเปลี่ยนไม่รู้เลยเหยียบมันด้วยนะครับช่างหลุนว่าเลยช่วงล่างแน่นมากคันนี้เหยียบ ติดใจเลยช่างหลุนบอกว่าซื้อรถมาทุกคันไม่ขับดีเหมือนคันนี้เลยช่างหลุนว่านะครับคันนี้ขับดีสุดๆเลยอ่ะหกหมื่นเก้านะครับเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องมัดจำก็ส่งนะฮะมีละอ่าคันนี้เชื่อค่าส่งนะครับสามพันบาทนะครับผมเพราะว่ากำไรมันน้อยครับผม อ่าฝากไว้ด้วยนะครับผมไม่ต้องมัดจำเราก็ส่งค่าส่งสามพันบาทไม่เกินสี่ร้อยโลนะครับผม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมเป็นรุ่นตัว E นะครับผม สีดูสวยนะครับผมก็จะมีตำหนิแค่ตรงสเกิร์ตนะครับผม อันนี้มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังให้ด้วยนะครับผมมีคิ้วกันสาดติดฟิล์มให้แล้วนะครับผม สีสวยๆอยู่นะครับทีนี้ เป็นรุ่นตัว E นะครับผมสองพันสิบสอง นะครับเพจเครื่องอะไรอยู่ครบหมดเลย แล้วคันนี้มีเป็นรถวิ่งต่างอ่าออกนอกประเทศได้นะครับผมนะครับ คันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่มีรถใช้ในครัวเรือนนะครับผมก็ เรียนเชิญนะครับ อ่า จักรินรถมือสองครับผมนะครับ นี่นะครับผม เป็นรุ่นตัว E นะครับ ครับ ทรงสวยนะฮะทรงสวยคันนี้ทรงได้ทรงสวยเลย นะครับผมทรงสวยเลยนะครับ ท้ายก็สวยหน้าก็สวยนะครับคันนี้นะครับ หกหมื่นเก้ากระจกเดิมนะครับผมกระจกเดิม กระจกขึ้นลงสีบานกุญแจรีโมทยางดีสี่เส้นนะครับผมโอ้ยางอีกเยอะนะครับหน้ายาง ยางยังลึกเลยนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่า เขาเปลี่ยนปีไหนโอ้มืดอีกแล้ว ปีไหนเนาะ แม็กแม็กสวยๆอยู่นะครับแม็กสวยอยู่นะครับผม ยางยังเยอะเลยนะครับผมนี่ หน้ายางยังเยอะเลยยางใหม่ๆเลยนะครับผม ดันหนับ เอ้ยเดี๋ยว ผมว่ายางเพิ่งเปลี่ยนมาแน่ๆเลยนี่ ยางใหม่ๆเลยนะครับผมสี่เส้นเลยยางใหม่สี่เส้นนะยางดีสี่เส้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับเบาะไม่ขาดครับผม ประตูกึบๆเลย เพจเดิมนะครับผม สองพันสิบสองนะครับผม คอนโซลที่สวยเลยนะครับผม คอนโซลแท้นะครับไม่ได้หุ้มนะคอนโซลแท้เลยนะ ออโต้นะครับผม มีหนังสือระหว่างประเทศด้วย หนังสือ หนังสือเข้าออกประเทศนะครับตัวเนี้ย คู่มืออยู่ครบหมดเลยนะครับผม นี่คู่มือนะครับผม กุญแจรีโมทนะครับ ฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับพี่น้อง ที่ต้องการหารถใช้นะครับผม ไม่ต้องห่วงบอกว่าเครื่องดีเกียร์ดีคันนี้บอกการันตีให้เลยเครื่องดีเกียร์ดีช่างหลุนบอกว่าเกียร์นิ่มมาก เปลี่ยนไม่รู้เลยครับเวลาเกียร์สับเวลาเกียร์เปลี่ยน นิ่มมากนะครับผมนี่ฝากระโปรงเดิมนะครับผม นะครับสีตัวห้องเครื่องอะไรก็เป็นสีขาวหมดเลยนะครับผม คันนี้เดิมๆนะครับผมหน้าหลังเดิมนะครับคันนี้ นะครับหกหมื่นเก้าค่าส่งสามพันบาทนะครับผม ไม่ต้องมาจำเราก็ส่งนะครับผมสเกิร์ตก็จะมี อ่าสีพวกประมาณนี้ผมไม่ได้เก็บให้นะครับผมราคานี้เลยนะครับผมเน้นขายถูกๆนะครับผม ยางดีสี่เส้นเครื่องดีเครื่องแปดสิบเปอร์เซ็นต์เกียร์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ช่วงล่างแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่ะฝากก็ด้วยนะครับผม นะครับ ดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ครับฝากก็ด้วยนะครับกับจักรินรถมือสองครับผม นะฮะ หน้าสวยหลังสวยครับคันนี้นะครับผมไม่มีชนหนักนะครับผม นะครับ ขอบคุณทุกการทุกการติดตามนะครับผมดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยครับ สภาพนี้ไม่ค่อยได้มีมาบ่อยนะครับผมฝากไว้นะฮะบอกด้วยนะครับผมนะฮะ รีบเลยนะครับผม ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกครับ ดูรถที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม ขอบคุณครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ